โอ้ย ฝนก็ตกจังเลยผมอะผันตัวเป็นแกร็ปแล้ว ผมไม่เป็นแล้วพ่อบ้านอะเบื่อแกล้งเมียมาเบื่อแล้ววันนี้เราจะมาเซอร์ไพรส์เอิญบ้างเว้ยคือผมเนี่ยจะมาขับแกร็ปส่งฟรีทุกอย่างกินฟรีทุกอย่างสั่งมายังไงผมก็ไปส่งทุกที่ จะไปสั่งไกลจนต่างประเทศ ผมก็ยังจะไปครับไง กูล้อเล่นกูไม่ไปหรอกตอนเนี้ยนะดูสภาพตอนนี้ดิฝนตกแล้วเนี่ยดูดิถนนเปียกคุณจะไปได้หรือเปล่าวะเนี่ยดูดิเนี่ยถ้าไม่เชื่อนะฝนตกไม่ตกดูหน้าเนี่ยดูตรงหน้า เห็นน้ำไหมเห็นน้ำไหมมึงก็ใกล้ไป นี่นะนี่คือยานพาหนะของเรา นี่เป็นไง ดูชุดดูชุดเขียว เป๋าเขียว รถก็เขียวครับไม่พอ กางเกงก็เขียวไม่พูดเยอะเดี๋ยวผมจะให้ตากล้องอยู่ที่นี่นะแล้วก็ให้จับภาพเอิญว่าแบบตอนเนี้ยมันนอนตอนเที่ยงมันนอนตอนกลางวันนอนตอนกลางวันอยู่ผมจะมาซื้ออาหารเที่ยงแล้วก็อาหารเย็นให้มันเอ้ยมึงอย่าลืมบอกนะเว้ยติงบอกว่าพี่ไปหาพ่อนะที่กรุงเทพโอเคป่ะโอเค เดี๋ยวเราไปแอบที่ไหนสักที่แล้วก็รอออเดอร์เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ในบ้านนะครับ
หมิว หิวอะไรอ่ะ
อืมไม่รู้เหมือนกัน
แล้วพี่คิวอ่ะ
พี่คิวไปหาพ่อแล้วอ่ะ
ฮะ
หาพ่อแล้ว
ไปหาพ่อ
ใช่แกฝากบอกอ่ะ
อ่ะ แล้วมึงถ่ายอะไร
ถ่ายเล่นๆ
<laughs> คือว่าอยู่เล่นๆของพวกมึงเนี่ยแหละพี่คิวไปไหน
ก็ไปหาพ่อ
เอาดีๆ
จริงโทรถามดิ
เอ้าทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะคิวเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเพราะว่าพี่บอกคิวแล้วว่าพี่ต้องไปหาพ่อแม่เหมือนกันทำไมไม่รอพี่เอาซะเลยอ่ะ
ไม่รู้
อุ้ยทำตัวแบบนี้ไม่น่ารักอีกแล้ว บอกว่าจะไปด้วยไม่รอกันเลยแค่รอมันยากหนักหนาอะไรอยู่วะ
ตอนนี้ผมก็จอดรถรออยู่ตรงข้างนอกบ้านนะครับนี่ผมรอออเดอร์หนึ่งอยู่
ดูจะโทรไปหามันก่อนเนี่ย
ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่
ฮัลโหลคิวอยู่ไหน
ฮัลโหลว่าไงครับ
อยู่ไหนไปหาพ่อกับแม่มาเหรอเห็นน้องหมิวบอก
เขาอยู่กับตอนนี้เขาอยู่กับพ่อกับแม่อยู่ที่กรุงเทพ
คิวไม่รอเขาเลยอ่ะ
อะไรก็เขา
ทำไมไม่รอเขาเขาก็บอกแล้วไงว่าเขาจะไปหาพ่อกับแม่ด้วย
มาเขาเร่งด่วนไงเขาเร่งด่วนไง
ก็เร่งดงเร่งด่วนอะไรก็ไม่รู้
ก็พ่อแม่เขาเรียกเขาก็ต้องรีบมาดิก็อยู่บ้านไป
อยากไปหาพ่อกับแม่เขาเหมือนกันไง
ก็เดี๋ยวค่อยมา
โหที่รัก เฮ้ยไอหมิวก็ไม่บอกพี่ไม่ปลุกพี่เลย
เอา
เอ้า ตามสายมาแล้ว เมื่อกี้เกือบหลุดเป็นแกร็ปทั้งนั้นเราต้องปลอมเสียงให้มันแบบว่าเนียนๆหน่อยนะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวรอออเดอร์หนึ่งเว้ย ไป
อะไรเนี่ย ส่งฟรีกระดาษอะไรเนี่ย
พี่คิวฝากอ่ะฝากให้พี่สั่งข้าวส่งฟรีนะ
ฟรีจริงหรือเปล่าเดี๋ยวนี้มันไม่ฟรีหรอกช่วงโควิดเขาก็มีแต่เอาเงินเอาทองเท่านั้นแหละ
ไอ้น่าสนนะส่งฟรีอ่ะ
จริงเหรอฟรีจริงเหรอ
จริง
ไอคิวมันอีกแล้วส่งฟรีเหรอ ไม่ใช่มันหลอกให้เราสั่งหรือเปล่า
เฮ้ย ออเดอร์หนึ่งมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
เออครับ
อันอยากสั่งนะคะเห็นติดป้ายเห็นมีคนติดป้ายว่าร้านนี้ส่งฟรี
ครับผม
รถคันนี้เป็นร้านหรือเป็นรถคะ
อันนี้เป็นรถครับเป็นออเดอร์เป็นไรเดอร์ครับ
อ๋อ เป็นไรเดอร์ไรเดอร์คืออะไรอ่ะ
ครับ ไรเดอร์คือคนส่งครับเดลิเวอรี่ครับ
อ๋อเป็นเดลิเวอรี่
<laughs> อ้าวก็ไม่รู้ว่า อะไรลบบุรี
เดลิเวอรี่
อ๋อเป็นแก๊ป
ใช่ครับเป็นแกร็บครับ
ทำไมต้องใช้ภาษาเดลิเวอรี่ด้วยไม่เข้าใจ
พอดีจบจากเมืองนอกมาครับ
อัน
อ๋อจากเมืองนอกมาแล้วสามารถสั่งไปได้ที่ไหนบ้างคะพี่
ส่งได้ทุกที่ทุกประเทศไทยทุกต่างประเทศก็ไปได้ครับ
มันบอกว่าสั่งไปต่างประเทศก็ได้ แล้วถ้าสมมติสั่งจากของจากต่างประเทศนี่รอนานไหมคะ
รอไม่นานครับเดี๋ยวไปรับให้ครับ
ต่างประเทศอะนะแล้วคือส่งฟรีด้วยนะพี่
ใช่ ใช่ครับ
ร้านอะไรอ่ะ
ดีนะ
ร้านอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ใช่คิวเอามาแกล้งนะ
ไม่รู้
พี่จะเอาไหมครับ
เออเอาค่ะพี่กิน
พอดีออเดอร์มาเยอะมากครับ
โอเคค่ะพี่เอายำรวมมิตรไป ยำรวมมิตรบกอะอะไรบกนั่นแหละแล้วก็
เออ
อีกอย่างหนึ่งนะคะพี่เป็นยำแซลมอนนะคะ
ยำแซลมอน
ใส่ปลาร้าเลยนะคะใส่ปลาร้าทั้งสองอย่าง
กับยำรวมมิตรใช่ไหมครับ ยำรวมมิตรกับยำแซลมอนนะครับ
ใช่จ้ะ
ใช่ค่ะพี่เอาไปซื้อตรงร้านเสน่ห์ลาวพี่รู้จักไหมคะ
เสน่ห์ลาวอ๋ออยู่ใกล้พี่เลยครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ดีเลยค่ะพี่รออีกกี่ชั่วโมงคะเพราะว่าหิวมากๆค่ะพี่
ว่าหิวมากๆค่ะพี่
รอประมาณครึ่งชั่วโมงครับผม
ได้ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับยินดีให้รับบริการครับ
จ้าจ้าจ้า
เอาไว้ทุกคนงานใหญ่ผมแล้วดู ฝนตกทุกคนเนี่ยมันตกโห ไปเราต้องรีบไปแล้วแต่ก่อนอื่นเราจะออกไปข้างนอกเราต้อง ใส่ถุงมือให้เรียบร้อยแล้วก็ผมจะเป็นแกร็ปที่ดีเป็นตัวอย่างที่ดีกับแกร็ปนะครับนี่นะครับ ใส่แอลกอฮอล์ฉีดมือนะครับจะฉีดปากก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าถ่ายครับไปเดี๋ยวเราไปรับออเดอร์แรกกันเลยไป ฝนแบบตกแรงมากเลย ตอนเนี้ยฝนมันตกแรงมากเลยทุกคนดูดิ เห็นปะฝนตกแบบโอ้โหถนนแบบเปียกมาก แต่ผมทำด้วยใจ ผมไม่สนใจหรอกว่า เส้นทางเป็นยังไงลำบากแค่ไหน ผมจะไปส่งถึงที่ ตอนนี้ผมถึงเสน่ห์ลาวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเอาออเดอร์กัน ขอบคุณมากครับ แค่นี้ใช่ไหมครับ ตอนนี้เราก็ได้ครับผม ของมันจะตกเปล่าวะเนี่ย ได้แหละมั้ง ถนนก็ยังไม่หายเปียกสักทีอ่ะ มันฝนตกหนักมากเลยทุกคน ทุกคนตอนนี้มันไม่ไหวแล้วเว้ย ฝนมันตกหนักมาก ผมก็เลยจอดอยู่ตรงนี้เลย ไรเดอร์ สู้ๆ ดู ตกจริงไม่ตกจริงก็ดูเอานะครับ ดูพื้นอะ ดูพื้นเนี่ย เปียกจัดเลย ดูดิ เดี๋ยวตอนนี้นั่งพักให้รอฝนก่อน หยุดตกก่อนนะครับทุกคน ฝนมาตกอะไรวันนี้วะเนี่ย ไป แล้วเจอกัน ผมถึงแล้ว สภาพยังรอดไหมเนี่ย ฝนก็ตก อุ๊ย ยังอยู่ดีกินดีครับ อาหารของเราไม่เป็นไรก็ปลอดภัยแล้ว แต่รถเราเนี่ย เปียกสูงไปหมดแล้ว ดูผมก็แบบเปียกหมดเลย ไป ลุย สู่ลูกค้าของคุณเอิร์นไดเม่นะครับ ขอให้คุณกินอย่างอร่อยอร่อยนะครับ มื้อนี้ผมเลี้ยงเองนะครับผม รีบวิ่งดีกว่า
ตอนนี้กินจานเปล่าแล้วจ้ะ ไม่น่าจะได้กินได้ง่ายๆจริงๆ ฮะ ได้กินไหมเนี่ย
กลับมาแล้วไปแล้ว กลับไปแล้ว
เอ้า ฮะ
ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว โอ้
อะไร
วิ่งไปเมื่อกี้
ฮะ
วิ่งไปเมื่อกี้
วิ่งไป
อ่ะ
เอากูยังไม่ได้จ่ายเงิน เขาไม่เอาเงินเหรอ
ไม่มี
แกร้านนี้เขาไม่เอาเงินเหรอ อยู่ๆก็ได้กินของฟรีไหม เรมโบ้เรมโบ้ไม่ได้กินของฟรีไม่ได้กินของฟรี อะไรวะ
อะไรอ่ะเขาไม่เอาตังค์เหรอ
เขาไม่เอาตังค์เหรอ แก๊ปร้านนี้เขาไม่เอาตังค์เหรอ หรือว่าแก๊ปจ่ายตังค์ให้ แล้วเขาไม่เอาตังค์ เอ้าทำไมเขาไม่เอาตังค์กับเราอะแล้วทีนี้แก๊ปก็เหนื่อยสิ แก๊ปจะได้เงินอะไรอะ เราก็ไม่ใช่เป็นคนที่เป็นคนชอบเอาของฟรีนะ ก็อย่างว่าเนาะเขาเห็นเราสวย
จะไม่ได้เห็นหน้าเลย
อะไรวะ แล้วรวนหัวใจ นี่นะคะทุกคนแซลมอน ดูหน้าตาแซลมอนอันแบบน่ารับประทาน ถ้าเราเบอร์โทรไปนี่เขาก็จะส่งฟรีให้เราใช่ปะ
ใช่
ป้ายก็บอกว่าส่งฟรีนะ
นั่นนี่จะส่งฟรีเฉยๆนะแต่เขาไม่เก็บตังค์นะ
หรือว่าเขาอาจจะรีบก็ได้
นี่เขาลืมเก็บหรือเปล่า
ใช่เขาอาจจะแบบว่าเขาต้องรีบไปส่งให้ลูกค้าคนอื่นไงอารมณ์ไปส่งให้ลูกค้าคนอื่นแล้วก็เลยรีบที่จะเอากับเราไงรีบที่จะเอาเงินกับเราเอางี้ไหมเราสั่งเขารอบที่สองแล้วครั้งนี้เราต้องจ่ายเงินให้เขา
คิดว่าเราโอนหรือเปล่า อืม
ใช่เพราะว่ารอบเนี้ยเขาไม่ได้เงินกับเราเลยแล้วทีนี้เขาต้องทำงานตากแดดตากฝนน่ะพวกทำงานขับรถอย่างนี้มันเหนื่อยจริงๆนะเว้ย
อืม
มันเหนื่อยมันแบบว่าอย่างว่ามันต้องหาเช้ากินค่ำอ่ะคนเราทุกคนมันเลือกอาชีพไม่ได้ไงพูดแล้วน่าสงสารเลยทีเนี้ยไม่ได้จ่ายเงินเขาเลยแล้วเมียเขาไปกินที่โอ้
เราต้องโทรถามเขานะนี่
จะโทรเหรอไม่ต้องโทรหรอกพี่คิดว่าเราสั่งอาหารรอบสองแล้วให้เขามาหาเราแล้วนี้ก็เราก็จะได้จ่ายค่ายำเพราะว่าพี่รู้ราคายำอยู่แล้วว่าพี่ไปสั่งประจำแกเข้าใจปะเออเพราะว่าพี่เข้าใจอารมณ์แบบแก๊ปอะ LINE MAN พวกขับฟู้ดแพนด้าอะไรพวกเนี้ย มันขับเหนื่อยมึงขับอะไรกูพูดจริงจัง จริงๆมันเหนื่อยจริงๆนะเว้ยดูทั้งฝนเนี่ยเมื่อกี้ฝนตกนะแล้วแก๊ปเปียกไหมเมื่อกี้ติงเห็นปะ
ฮะ
เห็นแก๊ปใช่ไหม
เห็น
หรอ
ฮะ
หรอปะ
ใส่หมวกกันน็อกอ่ะ
ใส่หมวกกันน็อกแล้วทีนี้คือเขาส่งปุ๊บแล้วเขาก็วางแล้วเขาก็ไปเลยเหรอ
อืม
เอ้าเขาไม่ถามแบบไม่รอเงินเลยเหรอวะแก๊ปสมัยนี้ ไม่อยากจะพูดแปลว่าพี่คิดว่าเขาน่าจะแบบว่ารีบไปให้เอาไปให้ลูกค้าคนอื่นแหละเขาเลยลืมเงินเดี๋ยวค่อยเคลียร์กันรอบสองแล้วกันอ่ะกินกินกินไหม โอ้โหตากล้องกินแล้วไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวกับการต้อง มานั่งรอเอ้ยมานั่งถ่าย กินแล้วจ้าเดี๋ยวต่อไปเราจะสั่งอะไรกันดีนะยังไงเขาก็ส่งฟรีแล้ว เงียบเลยนะมึง <laughs> เดี๋ยวเอิญจะโทรเบอร์เดิมเบอร์อย่างวะ สวัสดีค่ะเอายังไม่รับ <laughs> สั่งอะไรพิซซ่า มีโปรโมชั่นอะไรไหมอะพิซซ่าช่วงนี้อะ
อุ๊ย โทรมาแล้วทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่คะสั่งพิซซ่าหน่อยค่ะ
พิซซ่าอะไรครับ
อันพิซซ่าอย่างวะ พิซซ่าคอมโมนีค่ะพี่
พิซซ่าคอมพานีเหรอครับ
ใช่ค่ะเอาเป็นพิซซ่า อืม หน้าฮาวายเอียน
หน้าฮาวายเอียนนะครับ
จ้าแล้วก็ค็อกเทลกุ้งค่ะ
ค็อกเทลกุ้ง
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะเป็น chicken nugget 6 ชิ้นนะคะพี่จำได้ไหมคะ
อ้อเออ Chicken 6ครับ
ใช่ค่ะ ไปหาซื้อพิซซ่าร้านไหนก็ได้นะคะ ที่ไกลที่สุดในโลกอะค่ะ
ที่ไกลที่สุดในโลกเลยเหรอครับ
สมมติว่าตอน
ใช่ตอนนี้สมมุติว่าอันเราอันเอิญอยู่บึงเอยเอิญอยู่กรุงเทพนะคะ ตอนนี้เอิญอยู่ปทุมดิตอนนี้เราอยู่ปทุม
ก็อยากให้พี่ไปซื้อที่ขับรถไปซื้อที่ต่างจังหวัดเลยอะค่ะ
ครับผม ต่างจังหวัดเลยเหรอครับ
พี่คะเมื่อกี้พี่ลืมเอาตังค่ะ
อ้าว อ๋อพอดีพี่ให้กินฟรีครับวันนี้เขามีโปรโมชั่นกินฟรีครับ
เขาให้กินฟรี
จริงเหรอ
ทางร้านเขาให้กินฟรีเหรอคะ
ใช่ครับ
เฮ้ยพี่คะแล้วตอนนี้ทางร้านเขาเก็บหมดเกลี้ยงหรือยังคะถ้ายังไม่หมดเกลี้ยงหนูจะสั่งพี่อีกครั้งอะค่ะ
พอดีหมดแล้วครับ
หมด
ใช่ครับพอดีลูกค้าสั่งมาเยอะมาก
งั้นเอาพิซซ่านะคะ
โอเคครับพิซซ่านะครับ
เอาพิซซ่าค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อ โอเคครับ
มันทรมานจังวะเนี่ยมาเบียวจมูกหายใจไม่ออกเลยทุกคน
โอเคเดี๋ยวเราไปสั่งพิซซ่า ให้คุณลูกค้าเอิร์นไดเม่กันนะครับทุกคน ไม่ว่าพิซซ่าจะไกลสักแค่ไหนถึงต่างจังหวัดผมก็จะไปนะครับเพราะว่าเราคือไรเดอร์ที่ดีที่สุดในปัตตภี
เออ แสบจมูกชิบหายเลย
เอออันเนี้ยทางร้านเขาสั่งฟรีแต่เมื่อกี้เผลอไป <laughs> แต่พี่เป็นคนชอบเล่นกับแกอย่างนี้จริงๆนะ
อืม
เอาจริงๆนี่พูดจริงๆนะเวลาแบบว่ากับแกเขาก็ขำพี่ <laughs> โอ้ไปต่างจังหวัดเลยเหรอ รอกี่ชั่วโมงวะเอ้า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อะไร
แล้วคือคุณลูกค้าเอิร์นเนเม่นี่สั่งเอาสั่งเอาเลยพอเห็นว่าฟรีหน่อยไม่ได้แล้วยังมีหน้าจะมาเอาฟรีต่ออีกนะครับโอ้โห เรื่องกินขอให้บอกครับคุณเอิร์นเนเม่เนี่ยเดี๋ยวนะมันสั่งอะไรผมนะพิซซ่า Hawaiian แล้วก็อะไรกุ้งวะค็อกเทลค็อกเทลกุ้งค็อกเทลกุ้งกับ chicken 6 ชิ้นเหรอมันชื่ออะไรไก่นักเก็ตป่ะรู้สึกเหมือนเป็นไก่นักเก็ตนะตอนนี้ตรงนี้ไม่มีใครนะครับผมอยู่คนเดียวไม่มีใครผมอยู่แบบเงียบๆหงอยๆผมกลัว ผมจะรักษาชีวิตตัวเองให้ดีที่สุดแล้วผมจะไม่เอาเชื้อไปติดกับลูกค้าเด็ดขาดเพราะว่ามันคือหน้าที่ของไรเดอร์ที่ดีที่สุด ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปซื้อพิซซ่ากัน ทุกคน คือผมไม่ได้จะพูดเว้ย ที่เอิญอ่ะมันสั่งผมมามันเป็นคอมพานีแต่อันเนี้ยมันเป็นพิซซ่าฮัท แล้วผมบอกเมนูไปเขาก็ไม่รู้เรื่อง <laughs> เพราะว่าเขาไม่ใช่พิซซ่าฮัทไงเขาเป็นคอมพานีอันนี้ที่ผมถอดเสื้อแกร็ปเพราะว่าผมไม่อยากแบบมาสั่งไงแกร็ปส่วนใหญ่เขาไม่สั่งเพราะว่าเขาสั่งในแอปกันแล้วไม่ต้องตกใจนะคือผม คือเอาง่ายๆคือมันไม่ควรสั่งอ่ะคือแกร็ปเขาแบบแค่มารับเฉยๆไม่ได้มาสั่งอะไรมากมายแต่อันนี้คือเอาไปกินไงทุกคนผมขอฝากถึงไรเดอร์ทุกท่านนะครับที่จะเป็นไม่ว่าจะเป็นแกร็ปไลน์แมนหรือจะเป็นฟู้ดแพนด้าอะไรก็แล้วแต่ผมมาก็เคยขับแกร็ปมานะครับผมรู้ว่ามันเหนื่อยมากจริงๆ ต่อวันเนี่ยอาจจะได้ไม่กี่ร้อยผมขอให้ทุกคนสู้ต่อไปนะครับจะเป็นยุคโควิดก็แล้วแต่ ขอให้คนสู้แล้วก็สำคัญนะครับปลอดภัยไว้ก่อนปลอดภัยที่ตัวเราแล้วก็ลูกค้านะครับจะได้กินของสะอาดนี่ครับผมพกแอลกอฮอล์ตลอดเวลาเลย คือถ้าฉีดหน้าได้ผมฉีดไปแล้วตอนนี้ หยอกหยอกไม่ฉีดหรอกแต่จะไปฉีดบ้าบอ แต่ตอนนี้ไรเดอร์หิวแล้วตอนนี้ไรเดอร์หิวมาก <laughs> ไรเดอร์หิวมากแล้วตอนนี้ ไรเดอร์อยากกิน ไรเดอร์ไม่ได้กินอะไรมาตั้งแต่เที่ยงแล้วตอนนี้มันก็4 โมงกว่าแล้วอ่ะ มันยัดได้เปล่าวะเนี่ยเฮ้ยคำหยาบนะทุกคน มันจะยัดได้เปล่าวะ ทุกคนมันไม่ได้ หยาบแล้วทุกคน เรายัดได้ระดับนี้ ได้ ต้องได้เฮ้ย ได้เว้ย มันยัดได้เว้ยทุกคนโอ้โหระดับนี้ ครับตอนนี้ไรเดอร์ไม่ไหวแล้วครับไรเดอร์ขอชิมหน่อยแล้วกันนะ ขอสักชิ้นเถอะไรเดอร์แบบไม่ไหวแล้วหิว โอ้โหไอร้อนแบบสุดยอดเลยอ่ะ นี่ เดี๋ยวเราจะกินไอ้นี่กัน โอ้ร้อนร้อนร้อน เครื่องนึงมันคงไม่รู้หรอก
นั่งกินง้อรอแล้วเนี่ย
ไปไง
เมื่อไหร่จะมาวะ
ใครมา
ไม่ใช่มาแล้วเหรอ ใครมา
ของมาส่งแล้ว
อ้าวเหรอ พี่เขามาส่งแล้วเหรอ
อืม
พี่คะ
ไม่ใช่แล้วน่ะ
อะไรอะคิว
อะไรอ่ะ
ดูลูกมัน
ไอ้บ๊อบนี่
อันนี้คือพิซซ่า
พิซซ่าครับผม เดี๋ยวไปรับลูกค้าต่อ
อะไรที่รัก ไปถอดถุงมือ
เดี๋ยวรับลูกค้าต่อนะครับ
รับลูกค้าอะไรของคิวเนี่ยทำไมวันนี้มาขับแก๊ปเธอทำไมทำแบบนี้
เอาไม่ดีเหรอ
ไม่อยากให้ออกไป
อะไรเขาก็ดูแลตัวเองดีว่ามา
แล้วลูกขับรถ
ทำไมอ่ะ
ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอที่รั
เอาทำไมอ่ะก็แค่ขับแก๊ปเอง
ก
จะเรียกอะไร
เดินออกกูว่าแล้วทำไมเอาเบอร์โทรส่งฟรีด้วยนะดูแลเขาเหรอ
อะไรก็
ดูแลเขาในยุคโควิด
ดูแลอะไร
ดูแลเขาในยุคโควิดเหรอ
แค่อยากเป็นแก๊ปเฉยๆหรอก
เป็นไงการเป็นแกเหนื่อยไหม ก็เหนื่อยแหละไปส่งลูกค้าคนไหนบ้างเจอสาวๆไหมเนี่ย
เฮ้ย นั่นแหละจุดประสงค์ของกูนั่นแหละไป
อ้าว ไม่เกี่ยว
จะโดน
เราเล่นเขาส่งแค่ตัวเอง
ดู คือไปขับแก๊ปอะไรเนี่ย แล้วคือไม่บอกเขาเลย
เขาจะบอกทำไมเขาจะเซอร์ไพรส์เหรอ
เซอร์ไพรส์เรื่องอะไร
เอาในไงอุตส่าห์ซื้อเขาอุตส่าห์เลี้ยงเลยเหรอ
แล้วไม่เหนื่อยหรอ
เฮ้ยอยู่ๆก็ได้กินฟรี
แหม มีการ บอกว่ากินฟรีเอาอีกไหมคะเอาอีกไหมคะจะสั่งอีกค่ะแหม
เขาบอกว่ามันฟรีอ่ะ เขาก็
ไม่ค่อยอยากกินเท่าไหร่หรอก
ร้านเขาอร่อยก็เธอบอกว่าร้านเขาแบบว่าให้ฟรีเขาก็เลยอยากได้
ก็เลยอยากกินต่อเลยว่างั้นเถอะ
ใช่แล้วคือพิซซ่า แล้วคือสั่งเยอะมาก
เอาตังมา
เอาเลยบอกว่าให้เขาไง
พิซซ่าไม่ได้บอกว่าฟรีสักหน่อย เขาบอกว่าส่งฟรีไม่ได้บอกว่ากินฟรี
ไม่ให้เขาจริงเหรอ คิวอ่ะนิสัยไม่ดีออกไปข้างนอกเนี่ยป้องกันดีไหม
เอาอะไร โอ้เขาบอกเลยเขาใส่ถุงมือใส่แมสแล้วก็มีฉีดชิด
ตลอดทางแล้วอยู่ไหนสเปรย์
เนี่ยขั บอยู่อย่างนี้ใช่ไหมกู
แล้วสเปรย์อยู่ไหนเอามาฉีดสิ
เอาคนก็อยู่ข้างนอก
โอ้โห ดูแล้วมึงรู้เห็นกับมันใช่ไหม
ไม่รู้
วิวรู้ไหม
ไม่รู้
จะไปอยู่นี่
วิวไม่รู้ติงรู้เห็นใช่ไหม
ไม่รู้
ถ้าหนูไม่รู้หนูไม่มาตั้งกล้องให้พี่หรอกหนูไม่รู้
อาหารเล่น ไม่มีใครรู้เลยใช่ไหม
แล้วตั้งกล้องให้พี่บอกเขานิดนึงทั้งหมดนี่เท่าไหร่หรอ
เนี่ยเขาได้อะไรได้วันเนี้ยเป็นไง
โอ้ไปขับแก๊สได้เยอะจังเลย
ใช่ครับเยอะ
ไหนเขาขอดูนี่มันเป็นเงินแบบไหนอ่ะไม่เคยเห็นเลย อ๋อ
ไม่เคยเห็นเงิน
นะคืน
รู้เปล่าว่า ไม่ได้คืน
ดูเฉยๆก็ดูสิ
เอาก็เคยขับแก๊ปมา
ดูใบเสร็จดูใบเสร็จครับ
ทั้งหมดเท่าไหร่500
เออ
ที่รักขา
อะไร
ตัวเองทำงานนี้ก็เหนื่อยใช่ไหมคะ แล้วเธอก็ต้องไปออกไปข้างนอกไปแบบว่าไปทำแบบชีวิตที่แบบว่าเพื่อชีวิตดิ้นรนในการหาเงินตัวเองไม่รู้หรอว่างานอันนี้มันก็ดีนะแต่เขาก็ไม่อยากให้ตัวเองออกไปเสี่ยงมากมายตัวเองไม่รู้หรอว่างานตอนนี้มันมีเยอะแยะมากมายขายของออนไลน์ก็มีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะที่รัก
ไม่เขาอยากเบาแบ่งเบาภาระตัวเองไง
ก็รู้อยากแบ่งเบาภาระเขาแต่เธอต้องบอกเขานิดนึง
และอย่าง เขาก็ไม่มีเงินแล้วเออเราไปหมดแล้วอ่ะ
ไม่ใช่ เขาไม่ได้ไปหมด
เขาไม่มีเงินแล้วจริง
ไม่ใช่เธอเขาไม่ได้ไปหมดแต่ถ้าเธออยากกินอะไรเขาก็ให้ไหมเธออยากซื้อคอมเขาให้ไหม
มึงจะไม่ซื้อให้กูเลยกูรอเป็นเดือนแล้วใช่ไหมหมิว
ใช่
เฮ้ย ต้องซื้อคอมใหม่แล้ว
เรียกไอโอ
เอ้ ย
เอาเรียกนักตัดต่อเราออกมาได้แล้วรู้เห็นไหม
เฮ้ย ตาตา มาบอกสิในความในใจของมึงมันเป็นยังไงวะ
นะ
ต้องซื้อคอมใหม่ยัง
ใช่ซื้อทุกอย่างใหม่หมดเลย
มันแบบมันช้าแล้วใช่ไหม
ซื้อ โอ้โหผมอยากจะทุบ
โอ๊ย ใจเย็นๆเขาเนี่ยเขาจะบอกว่าอาชีพมันแบบว่ามีแบบว่าสามารถสร้างรายได้เสริมได้หลายทางอีกอย่างหนึ่งก็คือทำงานที่บ้านแบบว่าขายของออนไลน์แบบขาย หลายๆต่างเธอก็ไปออกไปทำงานแบบอย่างนี้มันก็เหนื่อย
แล้วก็ไปส่ง
ไปส่งลูกค้าหลายคนเธอก็เหมือนช่วยเหลือคนใช่ไหมแต่ขายของออนไลน์มันก็ดีอีกอย่างหนึ่งทำงานอยู่บ้าน
แล้วยังไง ใช่ เอาแต่ไม่ได้ช่วยเหลือคนไง
อ๋อเธอชอบช่วยเหลือคนแล้วก็ไปเจอกับสาวๆใช่ไหมล่ะคะใช่ไหมล่ะคะ
คิดไปเรื่อยกูซื้อให้มึงฟรีๆมึงยังจะพูดว่า
ก็รู้ แต่มันยังมีอีกหลายอย่างอยู่นะไอโอมันยังทำเลยทุกวันเนี้ย
ใช่พี่
ทำอะไร
แอปการลงทุนโพบิท
น่ะ การลงทุนโพบิ
คืออะไร
เอ้าทำไมเธอไม่รู้หมิวก็ทำ
ใช่แล้ว
คืออะไรเขาไม่รู้เรื่อง
มันดีจริงๆนะพี่
แล้วที่จะลงทุนอะไรโควิดนั่นน่ะมันจะเสี่ยงไหม
มันไม่เสี่ย
ครอบครัวเนี่ยแหละการลงทุนมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วที่รัก
โอ้มึงอธิบายมันดิ
มัน ไม่เสี่ยงพี่เพราะว่าเขามีบริษัทยักษ์ใหญ่เลยเขาเป็นประกันให้เราเลย
หรอ ใช่หรอ
ใช่เป็นประกันให้
ใช่ ถ้ามันเสี่ยงเขาไม่พากันเล่นกันหรอกจริงๆ
ใช่
มันเป็นสิ่งที่ปลอดภัยอ่ะเธอแล้วมันก็ไม่ใช่พวกการพนันนะที่รัก
ถ้าอย่างนี้ เขาก็ไม่ต้องขับแกร็ปแล้วดิ
ไม่ก็อยู่ที่เธออันนี้เธอไม่ได้เธอปกติเธอก็ไม่ได้ขับแกไปยืมชุดใครมา
ไม่วันนี้เขาแค่อยากทำดีเป็นคนดีอะไรแบบ
ทำเพื่อ
ทำเพื่อแฟนอะไรอย่างเงี้ย
แฟน ทุกคนอันมี moment แบบนี้คือเหมือนคนอื่นเขาแล้วนะที่แบบว่าแฟนแบบว่าทำเพื่อเราแล้วก็ไปซื้อพิซซ่าซื้อไก่ให้เรากินด้วยดูดีดูน่ากินจังเลย
จะกินไหม ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหว
ไม่ไหวเหมือนกัน
เอาที่รัก
ไรเดอร์หิวไรเดอร์หิว
กดซับกล้องแป๊บนึง
เออแล้วไอโควิดอะไรนั่นน่ะมันมีอะไรดี
ถ้าพี่ลงทะเบียนครั้งแรกใช่ไหมพี่จะได้เงินทดลองมา
เท่าไหร่
100 บาท4 ครั้ง
100 บาทเลยครั้งอ่ะ400
อ่าแล้วก็รับเงินทุกวันวันละ20 บาท
ทุกวัน30 วัน20 บาทก็เป็น600บวกอีก400เป็น1,000เฮ้ย
อ่า
อยู่เฉยๆก็ได้ตังค์แล้วเหรอวะ
แต่น้องหมิวมันลงทุน300 บาทเอง
ใช่
ขั้นต่ำเหรอ
ขั้นต่ำ 300
ฮะ 300เองเหรอ
ใช่
อืม
เนี่ยพี่คิวถ้าพี่ลงทุนซื้อสินค้ากับแอปโพบิทใช่ไหมพี่จะได้รับเงินปันผลทุกวัน
โอ้
แต่ละสินค้าที่พี่ซื้ออ่ะ
อ๋อคือได้เงินปันผลตลอดเวลาเวลาซื้ออะไรไป
ใช่ ใช่ ได้ทุกวันเลย
โอ้อ๋ออ่ะ
อีกอย่างนะพี่สัญญา contract น่ะแตกต่างกัน1-15 วันเลยนะแล้วหลังจากครบสัญญาเราได้เงินคืนทันทีแล้วก็ถอนอ่ะ1-15
เหรอ
นาทีอ่ะเงินเข้าบัญชีเราเลย
โอ้เร็วนะ15 นาทีเร็วมากเลยนะ
ใช่ครับ
เนี่ยแต่เอ้ยเขา
ในช่วงยุคนี้มันเหมาะสม
ว่าเขาไม่ต้องทำงานหรอก
ทำไม
ตอนนั้นเขามาทำอะไรรู้แหละเนี่ยเดี๋ยวจะกวาดบ้านเดี๋ยวก็ล้างนี่อีกแล้วเดี๋ยวเช็ดโต๊ะแล้วไม่ต้องทำแล้วงานเงินมีแต่งานบ้านน่ะ
เอาเธอไม่ดีเหรอให้แฟนหาเงินให้อ่ะ ไม่ดีเหรอ
เออใช่ใช่เอิญหาเงินให้ตัวเองไม่ได้ให้เขาพอเขาหาเงินได้เมื่อกี้อ่ะ200-300ที่กูให้มึงไปกูให้มึงดูแล้วไปทำไม
และ เราเก็บให้เธอไงเก็บเธอ
อ๋อเก็บนานเลยนะ
เอาก็เผื่อเธออยากซื้ออะไรเราก็ให้ถ้าเธออยากซื้ออะไรเราก็ให้เราไม่เคยมีปัญหาเรื่องนี้ไม่เห็นรู้เรื่องเลยแล้วพวกกินพิซซ่ากัน
เก็บลืมเลยอ่ะ เก็บจนลืมเลยอ่ะ มันพูดอะไรนะ บอกว่า
ไป
อยากซื้ออะไรก็ซื้อให้ใช่ไหม
กินไหมกินไหม เราก็อยากกินอร่อยจังเลยอ่ะ
แดง พร้อมอยากได้อยากได้คอมอ่ะเอ้า
เฮ้ย
ในบอกจะซื้อให้ไง
เฮ้ยทุกคน หูเราเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ
แดงในบอกจะซื้อให้ไปซื้อคอมให้เขา
แพงพูดอะไรอ่ะ
ไม่ได้ยินเสียงใครเลยอ่ะ ไม่ได้ยินเสียงใครเลยอ่ะ
ซื้อคอมให้กูซื้อคอมใหม่ได้แล้วตัดต่อใช่ไหม
ใช่เนี่ยถ้าคลิปเนี้ยที่ไม่ซื้อผมไม่ render ให้
เออไม่ตัดให้ด้วยไม่ลงไม่ลง
เป็นไงของแท้ ของแท้เป็นไงล่ะครับ
ไล่มึงอ่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรอย่าพี่จางอย่าพี่จางต่อพี่จางต่อ
เอ้ยได้เลยได้เลย
ทุกคนค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
กดกระดิ่งด้วยนะคะ
กดเองด้วยนะครับ เออ
โอ้ยพี่รัก
เอากิน
เนี่ย